นี่ก็กำลังหอบหญ้านะพี่น้องเด้อกินน้ำตัดเป็นกอไผ่นะครับเพิ่นเอากอไผ่ออก
ข้างใน
เฮากะพอดีเพิ่นจังหวะเพิ่นมาเฮ็ดถนน เฮากะเฮ็ดสวนเกษตรพอดีนะครับหมอเจาะกันเลย นี่ สามถึงสี่ปีแล้วครับสวนนี้ครับผมตัดหญ้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ดีครับมื้อนี้กันนะครับ
นะครับเสา เบรกนะครับมือบ้านทางนั้นก็แล้วเด้อครับเด้อ นะครับ พอดี มันอาจติเต้นในจักหน่อยนะครับเด้อบ่ได้ใส่ ไม้ซอยนะครับเด้อ บ่มีเวลาตัดหญ้านะครับอันนี้ก็มือบ้านก็แล้วเด้อครับเด้อหลังจากที่ว่าอัดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งก็เสร็จแล้วนะครับส่วนทางนี้นะครับเด้อนี่ มือสั่นพี่น้องเมื่อย ทั้งมือวานกับฝนตกนะครับนี่นี่ครับเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อย นี่ละ ส่วนทางนี้ก็หญ้าหงตึงอยู่เด้อเบิ่ง ตัดไปแล้วประมาณ เพิ่งลงเห็ดนะครับแดดลมล้มตกกับเพิ่งเห็ดนะครับส่วนข้างในบ่ทันตัดเด้อครับแต่ก็คิดว่าสิตัด มื้อนี้แหละถ้าบ่เมื่อยหรือว่าบ่ค่ำโอ้ย สั่น นี่ครับ อ้าย เมื่อยเมื่อยแต่ก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้องแดดแดดแดดมันก็ บ่ปานใดนะครับมันฝนตกเมื่อวานนี่เบิดคืนเลยนะครับผม เบิดคืนเลย เดี๋ยวจะเบิ่งหญ้านะครับเด้อนี่ ให้กินน้ำจักยกก่อน ขวดนี้ก็ ก็เกียบแล้วพอละเบิ่งทรงแล้ว เป็นหญ้านะครับนี่แหละหญ้า เสาจวนกับเพิ่นมาเทปูน <coughs> เถียงนานะครับก็นี่เราออก ก็เบิ่งหญ้านะครับเด้ออันนี้คือผมจะตัดเบิดเลยเด้อครับนี่ พวกหญ้าหวานอิสราเอลผมจะตัดออกเบิดเลยนะครับนี่ให้มันโปร่งใหม่ตัดไปให้งัวนะครับเด้อพี่สาวเดี๋ยวให้พี่สาวมาเอานะครับ นี่ อันนี้ก็ปลูกแซมปลูกสามเรียบร้อยนะครับนี่เบิ้ง เบิ้งหกหกจังซี่แหละแต่ว่าหกนี่ตัดง่ายนะครับเด้อตัดง่ายอีหลี เวลาเราตัดหญ้าไอ้ถ้ามันสั่นๆอยู่ เราจะฟ้าวไปตัดเด้อครับเด้อ ถ้าเราบ่ทันมีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็ตัดเรื่อยๆก็ดีนะครับถ้ามันสั่นๆมันสิสู้ตัดแบบยาวๆจังซี่บ่ได้ครับ ตัดแบบยาวๆจังซี่ดีนะครับผมตัด ตัดง่ายพร้อมนะครับ มันตัดแต่อันใดสั่นๆมองมองใดบ่หกเนี่ยผมขี้คร้านแล้วครับ <laughs> มันเพียงใดบุ บอกบ่ถือนะครับนี่ ข้างหน้าก็เป็นรั้วนะครับไม้ไม้จิกนะครับผม ลวดหนามเฮากะจักสั้นนะพี่น้องหาสั้นเด้อ เฮ็ดมากี่สิพอปีละมั้งปานนี้นะครับ <coughs> ก็ตัดหญ้าก็บ่ยากครับผมเอา เอาเลื้อยจากพื้นดินจักจักคืบหนึ่งนะครับเด้อเอาอย่าไปจูกับดินไหล มันสิตัดหญ้ายากก็คือใบตัดให้มันเข้าไปได้สบายนะครับ หาสั้นนะครับ นี่แหละ หน่อไผ่หน่อไหลเฮาก็กำลังออกเห็นบ่พี่น้องแล้วก็ปลูกแซมปลูกสามปลูกทดแทนหมู่ที่ว่ามันบ่เกิดหรือว่ามันตายนะครับเด้อนี่ละส่วนทางนี้เดี๋ยวกะนี่ละนำคันคูกะสิมีพวกคาลิงนะครับเด้อนี่คาลิงนี่อาจสิตัดตัดใบออกนะครับนี่ครับคือเก่านะครับก็ตัดง่ายนะครับเด้อพี่ได้แล้วรถไฟหนึ่งพี่สาวกำลังมานะครับนี่แหละใบตัดกะใส่ได้โดนนะครับใบละสองร้อยกว่าบาทก็มีสามร้อยเอ้ยสี่ร้อยกว่าบาทก็มีนะครับใบละสี่ร้อยกว่าบาทมันก็สิตัดได้โดนแล้วก็หนาตัดไม้ก็ได้ตัดตัดหญ้าก็ดีนะครับผมใบตัดหญ้าเฮาอันนี้แต่ว่าใบละสองร้อยกว่าบาทนะครับก็ได้โดนนะครับเด้อได้แล้วนะได้สวนพุ่นละอันนี้ก็พันป่าพอเราลงมานะครับเพราะว่าตัดหญ้าก่อนแล้วก็ออกจากกักตัวก็คิดว่าสิไปเอาพันป่าเพราะว่าไปเอารอบนึงแหละเพิ่นว่าพันป่ามันเบิดพันป่าหมันนะครับเด้อนะครับสนับสนุนกันนะครับผมเฮ็ดทุกอย่างด้วยตัวเองหลายมันก็ <laughs> คนอื่นก็สิบ่ได้เงินนำเจ้าของอีกละนะครับพันป่าเจ้าของก็มีนะครับพูนมันเป็นโซนป่าป่าเบญจพรรณหรือว่าป่าที่ว่าแบบผสมผสานเลยนะครับอยู่หนองบักงามแหละที่ว่าลูกหลายๆนะครับเด้ออันนี้ก็สิว่าปลาหมันนะครับบ่อหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวเจ้ากระจับมาลงนะครับเด้อฝนเริ่มมาแล้วนี่ครับน้ำเต็มทั้งสองบ่อแล้วนะครับเด้อบ่อหนึ่งกับปล่อยปลาตะเพียนแล้วนะครับแม่หนึ่ง <laughs> แม่ไข่พร้อมนะครับได้ล่ะพูนครับคนเอาหญ้ามาแล้วที่นี่นะครับตัดบ่โดนนะครับผมตัดประมาณยี่สิบนาทีนะครับนี่นี่แถวนี้นะครับตัดเรื่อยๆนะครับเฮาเฮาอย่าไปเล็งมันถ้าเฮาเล็งมันเฮาสิเมื่อยทันทีนะครับเฮากะว่าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็บ่เมื่อยแฮงแตะแดดบ่มีจังซี่มื้อนี้แฮงผมว่าเรียบร้อยครับเบิดหน้าคูนี่แหละนี่เบิดฟังนี่แหละมื้ออื่นจังว่ากันฟังนั่นนะครับเอามือละเอามือละน้อยนะครับเด้อนี่ตัดมือละน้อยก็แล้วไปเองได้ล่ะพี่น้องผมก็ลามมาเรื่อยๆนะครับนี่ลามมาเรื่อยๆมื้อวานก็ตัดทางนั้นก็แล้วทางนี้ก็คิดว่ามื้อนี้ก็สิแล้วอยู่นี่ครับถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับก่อนตัดหลังตัดสิเป็นจังใด <laughs> นี่ครับบัดมันแล้วนะครับมันทั่วเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกรอบก่อนตัดนี่นะครับอันนี้หญ้าไปงัวนะครับเดี๋ยวมีประโยชน์อีกนะครับผมเดี๋ยวก็แปลนเอือดเตือดนะครับทั้งนอกทั้งในเอาไปให้งัวเบิดนะครับมื้อวานได้สองรถใสนะครับเด้อเอาไปให้งัวบักบักเถาอีอูใหญ่ <laughs> กับอีตะไคร้กับบักเบิ่มนะครับเออบักบุญบักอันบุญทุ่มนะครับเจ้าของสวนบุญทุ่มก็เลยตั้งชื่อบุญทุ่มเลยก็เป็นไผ่ไอ้นี่แหละครับพี่น้องเด้อไผ่กิมซุงเฮาไผ่ลืมลุงลืมแรงไปทั่วละกันลมกันฝนเฮาไปนี่ปลูกไปปลูกทิ้งๆไปแต่ก็อย่าให้มันก่อใหญ่คืออย่างข้างในพุ่นทั้งของผมมันก่อใหญ่แห้งครับทั้งสี่ทั้งสามมุมเลยไม่ต้องเอาออกนะครับ มันเป็นหญ้าหญ้าหญ้าแหวหมูนะพี่น้องเด้อ เนี่ยงัวยังหมักนะครับเนี่ย ยาวๆสีสุดยอดนะครับเนี่ย ตัดก็ง่าย โป่งก็เร็วครับผม <laughs> เนี่ย นี่ครับอุปกรณ์ทำมาหากินเฮาแต่ละมือแต่ละเว้น นี่ครับสามกักตัว กักตัวแล้วก็ที่ได้หลาย หลายหม่องอยู่ นี่หัวเฮา นี่ฟังนี่บ่ทันตัดนะครับนี่ท้ายพี่น้องเฮาเบิ่งจากวังอีกคราวแล้วก็ ติดตัดนี่แหละจนวนมาฮอดปีแล้วครับนี่เดี๋ยวได้ถ่ายเบิ่งอีกนี่อันนี้โซนข้างหน้าเห็นบ่เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับโซนข้างหน้า โอเคพี่น้องเดี๋ยวผม ติดตัดหญ้าต่ออีกก่อนนะครับ นี่ก็กำลังหอบหญ้านะพี่น้องเด้อ ตัดข้างในเรียบร้อยนะครับผม ไปกลับแล้วก็ ข้างล่างนั่นปัดลงปัดลงเลยนะครับ มันปัดลงดอกปัดพอได้ขึ้นจากฝั่ง พอได้หอบหอบเอาหญ้าอีกนะครับ หญ้ายังงามเลยตัดง่ายๆนะครับ ปัดขึ้นปัดขึ้นเลยนะครับเอาใบมันละปัดขึ้นเอา ข้างในสาวเดียวแล้วเลยนะครับว่างั้น สาวเดียวแล้วเลยนะครับข้างนอกยังว่าสองแต่ข้างในรอบเดียว สาวเดียวประมาณ สามสิบนาทีแล้วนะครับ เขาปัดหญ้าปัดหญ้าออกมาเลยนะครับเอาใบปัดปัดปัดออกมา นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นคาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไล่ตัดออกนะครับ เอาหญ้าก่อนมันติปนหญ้าง้วนบ่กินใบคาเด้ มันติปนหญ้าครับเขาเขาตัดเกลียนเกลียนไว้เดี๋ยวมันปรุงใหม่นะครับเด้อ มันบ่ค่อยได้กินเลยพี่น้องเขาปลูกทิ้งๆไว้นะครับ มีดีกว่าบ่มี ให้เป็นหญ้า อีกรอบนึงครับ หญ้าก็ได้ห้วยวันสองสามรถไซแล้วพี่น้อง แก่อยู่บ่ซั่นพุ่น บ่ต้องปล่อยเลยหลายปานนี้เบิ่ง ข้างล่างอีกเด้อบัดนี้
ก็ไปรถหนึ่งเขียนเล่นนะ
มันกินดีเนาะหญ้ามันอ่อนดีเนาะ นี่พี่น้อง แล้วข้าเขาตัดเกียนลงอีกนะครับ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง มื้อนี้เอาฟังนี่นะครับว่าสิตัดเล่นๆแม่ คันได้ตัดแล้วมันเฮ็ดเล่นๆมันเฮ็ดอีหลีบ่พี่น้อง ก็ม่วนเด้อพี่น้องมันมันมันตัดแล้วมันเพลินนะครับเด้อ นี่ เราค่อยมาเกวียนเอาทีหลังนะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับผมข้างล่างบ่ทันมีปลาเลยครับมีแต่ปลาคอที่มันลงเรืออยู่นั่นแหละ ตัดนี่เทศกะที่ข้ามไปฟังทั้งนั้นนะครับข้างใน ข้างในก็สิบ่โดนทำนี่หรอกครับเพราะว่าทางนี้มันหลายกว่าทางนั้นนะครับ ทางนั้นคาดว่าตัดสองรอบแต่ข้างนอกนะ ทางนี้นะตัดสามรอบ นอกกลางใน ขอบในนะครับ ต้นไผ่เฮาก็นี่แหละ กำลังขึ้นนะครับ ไปครับพี่น้อง นี่แหละ สะอาดแล้วนะครับ ใช้เวลาไปแป๊บเดียวนะครับ สะอาดหูสะอาดตา ถ้ามันทันได้หกอีหลีก็อย่าฟ้าวตัดเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่ามันสิเมียทีๆ นี่แหละ ให้มันหกหกจังซี่แหละแล้วก็จังตัด ได้หญ้าไปงัวพร้อม แล้วก็ตัดง่ายพร้อม นี่ครับถ้ามันหกหกสิตัดง่ายนะครับเด้อ นี่ แล้วก็ได้หญ้าพร้อมได้หญ้าไปงัวถ้ามันสั่นๆเขาบ่ได้เปิดประโยชน์หยังเด้อพี่น้องหญ้าสั่นๆงัวก็บ่กินเด้อ หอบก็ยาก แต่อันนี้หญ้ายาวหอบง่าย นะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับเด้อนี่เห็นบ่ ก็ นี่แหละ ส่วนนี้ก็ตัดแปลนแล้วก็ที่ได้เอาปูเอาปลามาปล่อยนะครับเด้อ ก็ที่ได้ เอาตัดหญ้าเสร็จก็เดี๋ยวผักบุ้ง เอาเกี่ยวๆแล้วก็ยางวีขึ้นวีขึ้นนะครับ พวกปลาผักบุ้งก็ได้ บ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อเหลือข้างในครับคราวเดียวบ่ยากครับข้างใน งานมันสิยากในแต่นี่แหละ แต่เฮ็ดแล้วก็บ่ยากจังหม่องดอกพี่น้องเฮ็ดแต่ละ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนี่แหละเหลือเหลือเหลือรอบในนี่ครับ มันสินำต่ออยู่นี่ นะครับเดี๋ยวเซาเมียจักจักน้อยก่อนจักครึ่งชั่วโมงก่อน แล้วแท้ละมันนี่ นี่ก็ลำต้นกำลังขึ้นนะครับเด้อนี่ มันอยู่ไกลน้ำนะครับผมบ่ได้เห็นอย่างไรเด้สูบแต่น้ำใส่มันก็ซึมดินมันซุ่มดีนะครับ ซุ่มดีอยู่ นี่แหละ ธรรมชาตินะครับผมสุดๆไปเลยวันนี้ นะครับ เขาจะติดตามเบิ่งนะครับเดี๋ยวบัดมันแล้วเดี๋ยวผมจะเกียน ที่ยางพาพี่น้องเขาเลาะเลาะเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับเด้อเลียข้างใน ตบเอาตบเอาเขาเดียวครับนี่ยางยางให้มันถึกเหลี่ยม พอยางให้มันถึกเหลี่ยมเจ้าของถนัดปุ๊บแป๊บเดียวแล้วนะครับ เขาต้องเข้าใจพร้อมนะครับตัดหญ้าถ้าตัดถ้าตัดถ้าตัดมุนอุ้ยปุ้ยนั่น บ่มีทางแล้วครับเขาต้องหาเหลี่ยมหาลายเบิ่งจังหวะเบิ่งเหลี่ยม ที่ว่ามันตีแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับพี่น้องเฮ็ดให้มันถึกจังหวะมันก็สิเฮ็ดง่ายนะครับเด้อ เฮ็ดมาแล้วครับสวยงามนะครับผม เป็นตะเบิงเป็นตะยางครับเป็นตะงูบ่ตอดบ่ยังไง <laughs> นะครับ ก็จะติดตามเบิ่งเรียบร้อยนะครับผมต้นนี่ ก็บ่ทันคำนะครับเดี๋ยวเช้าเมียจักน้อยจังสิไป ไปโซนข้างหลังนะครับอันนี้เอาไว้ตัดมืออื่นเช้านะครับเด้อโซนข้างในนะครับโซนข้างหลังมันบ่หกปานใดก็เดี๋ยว สิไปให้อาหารปลาพร้อมแล้วก็สิไป หาตัดหญ้าตัดยูได้จัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะครับนี่ ถ้าตบตบตบลงเลยนะครับ เอาไว้จะให้ปูปลากินต่อนะครับเพราะว่าซุ้มใดมันอยู่ในน้ำมันตัดบ่ถึงนะครับเขาต้องลดน้ำลงนะครับเด้อเขาต้องตัดไอ้ ให้มันสุดหญ้าได้แต่ว่านี่น้ำมันหลายนะครับ มันก็ได้สำนันแหละพี่น้องเด้อ นี่นะก็เรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงเอาตีไปครับ เช้าเนี่ย เฮ็ดแน่นะครับก็เรียบร้อย นี่ครับแปลนเลยเติดอย่างดีนะครับนี่ จากที่แรกหกหกนะครับ ถ้าเขาได้ตัดดูหรือว่าตัดบ่อยๆนะครับมัน มันตัดง่ายนะครับเด้อคือเขาตัดอยู่ซ้ำๆหม่องเก่านะครับ ใบตัดมันกะแลนได้สบายนะครับ นี่แหละ ก็จะได้หายใจแล้วที่บัดนี้ครับต้นไม้ต้นไหล <laughs> แต่ว่าเขาก็แนะนำให้ แบบ หญ้าขึ้น ยาวๆก่อนนะครับเด้อจึงตัดนะครับ มันค่อยสิตัดง่าย นี่ก็เขามีจักหน่อยก็สิไปโซนข้างหลังพูนนะครับ หายางเล่นแล้วก็มื่น สายๆจักหน่อยจังสิมาหาเล่น แถวหน้าสวนอีกฝั่งทางในนะครับกะมื้อนก็สิแล้วแล้วครับโซนทางใน เพราะว่าอันนี้ขนาดหกหกเขายังแล้วนะครับ ก็สวยงามครับตัดออกแล้วก็ แขกไปไทยมาหรือว่าคนสัญจรไปมาก็สิได้มองดูดีสวยงามนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ตาตาขนาดนะครับ ลวดหนามก็สวย <laughs> เหลียวเบื้องข้างในก็แปลนนะครับผมแล้วก็มีน้ำล้อมรอบ คักกกอนะครับ <laughs> น้ำล้อมรอบสวนเฮาเลยเด้อครับเด้อ นี่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นถนนหลวงนะครับแต่ก่อนก็บ่แม่นถนนดอกพี่น้อง ก็เป็นนาเฮานี่แหละแต่ว่า เพิ่นขอเฮ็ดถนนเฮาก็ให้เฮ็ดนะครับใต้คูก็เป็นนาเฮ็ดข้าวกินน้ำเป็นกอไผ่นะครับเพิ่นเอากอไผ่ออก เฮาก็พอดีเพิ่นจังหวะเพิ่นมาเฮ็ดถนน เฮาก็เฮ็ดสวนเกษตรพอดีนะครับเหมาะเจาะกันเลย นี่ สามถึงสี่ปีแล้วครับสวนนี้ก็ ก็คือว่าง่ายว่าให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีหลายอย่างให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่หมู่นี้เพิ่งปลูก ปลูกไป มันตายพี่น้องนี่ก็ปลูกจักสิยังบ่ยัง บ่ยอมแปดออก มันตายโลดเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็เอามาสามมาอีก ทันบ่ยัง บัดตุยมุมนี่แหละงาม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นปองเขาสวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเด้อนี่ นี่แหละ ฝั่งนี้เป็น ไผ่ โซนนี้ก็จะเป็น ผมปลูกยางนานะครับ กล้วย ท่านได้ตัดหญ้าดอกตัดได้ซ้ำนี่พี่น้องเด้อ นี่ ก็เป็นร้อยเมตรนะครับ ความกว้าง ของสวนเฮานะครับ ต้นทั้งนี้ครับนี่แหละ เป็นไผ่ นั่นก็เป็นถนนรอบสวนได้นะครับ ค่อยๆตัดไป นี่ บ่มาเอาหญ้าอีกติ มันเหลืออยู่เด้ เจ้าเอาเบิดแล้วติ อันนั้นมันเหลืออยู่นั่นน่ะ กล้วยแม่มกล้วยมันสุกคาเคี้ยวพี่น้อง สองสองอันเลยสองเคี้ยวเลย นี่ครับ ปลาผักบุ้งกำลังเริ่มขึ้นเราต้องเอาออกนะครับ เราต้องทำความสะอาด ปลาปลาปล่อยแล้วก็จังเอาออกก็ได้นะครับแล้วแต่ ความถนัด นี่ นี่แหละก็เป็น ค่อยๆแตกหน่อแตกแหนงขึ้นมาให้เขานะครับ มีอยู่สองทางนะครับเด้อทางเข้าสวนเขา นี่แหละอันนี้กับปองปองใหญ่เติบ แล้วก็สามารถขี่รถรอบๆสวนได้เลยนะครับ รถไถนานะครับรถปิกอัพบ่ได้หรอกครับ <laughs> นี่แหละ เห็นบ่พี่น้องตัดออกแล้วก็ดูสวยงามนะครับ สะอาดหูสะอาดตาดี นี่ อันนี้ก็เป็น <laughs> บักม่วง งามเมืองยานะครับ คุณเพียงโคตรใหญ่ มาเกิดอย่างต้นน้อยๆซ้ำขี้ตานี่แต่ว่าเบิ่งหน่วยมันครับ นี่ มาค้นพบอีกแล้วงามเมืองยา ต้นที่สามเมืองของสวน ปลูกไปทั่วเทียบเด้อพี่น้องเด้อผมเป็นเดี๋ยวปลูก ต้นดอกจานก็พอดอกจาน ทั่วทีบทั่วเดียนนะครับผม นี่ ตั้งดอกไม้เมาเวิกเอาดึก สารพัดพิษ สารพัดแนว ข้างในอีกเป็นไม้ยืนต้น อันนี้ก็ ผักบุ้งมันมาเองนะครับบ่ได้ปลูกมันเด้อครับผักบุ้งก็ได้ มันมาเอง โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวให้ผมไปเฮ็ดงานข้างหลังก่อนนะครับผมต่อกันเลยโดยไทยเบิ้ง คลิปต่อไปนะครับ